ในกล้องอ่ะมันก็ค่อยกระดึบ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  เอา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  แหม เนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้ห่าเห็นรถไฟแล้วน่ะ ไอ้ห่าขึ้นไปปวดขา อืม
นี่เหรอวะ ดูมอไซค์กันดูจะมองเลยดูดูจะมองดูจะมอง
ดูดูดูนี่นะฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่อยู่เอ่อตอนนี้อยู่จุดเกิดเหตุนะคลองแขวงกันนะครับ ดูนะฮะ รถไฟวิ่งแล้ววิ่งผ่านมานะครับ จุดนี้อ่ะผ่านมา ไล่เรื่อยฮะ เฮ้ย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  มันจะชนเราเนี่ยเหี้ยถ่าย
ใช่พี่กูถ่ายอยู่ไม่ชนเราเหรอ
โอ้ มันใจหายวาบเลย ขนาดโบกโบกแล้วว่าหยุดหยุดหยุด ตาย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 
มันไม่มองจริงๆเลย
ใจหายแวบเลย
ทีวีที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมก็คือเป็นเหตุการณ์ครั้งใหม่ที่เก่าเวลาเดิมไม่ว่าอะไรที่รถทัวร์ทอดกฐินที่มีรถบัสไปแล้วเจอรถไฟชนฮะรอบนี้มีรถรถกระบะพยายามจะฝ่าจุดเดิมอีกแล้วครับ
อืม ครับ
ก็ค่อยกระดึบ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  แหม เนี่ยอย่างเงี้ย ไอ้ห่าเห็นรถไฟแล้วน่ะ
ต้องอุทานคำไหนออกมา
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ถึงจะสาแก่ใจท่าน
เสียงหวูดรถไฟเมื่อกี้ดิฉันเอามือปิดหูเลยอะคุณ
นี่คน คนขับเขาไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอครับว่าจุดนี้เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
เขาคิดว่าเขาเป็นคนดวงแข็ง
เออ
คนเหนือดวง
โอ้ ๆ เนี่ย มีคนพยายามห้ามด้วยนะคะ
โอ้โห คือเจ้าหน้าที่เป็นคนถ่ายไว้ได้
โอ
ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้
๊ยตายแล้ว
นะฮะเสียงหวูดรถไฟมันก็ดังสนั่นหวั่นไหวเหลือเกินนี่เกือบตายโชว์ กรรมาธิการคมนาคมแล้วฮะเป็นจุดหลักจุดเดิมฮะจุดหลักจุดเดิมก็คือทัวร์ทอดกฐินที่มาเสียชีวิตกันที่เนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพนะฮะ
เออ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้คือจุดตัดคลองแขวงกั่นนะครับทัวร์ทอดกฐินสิบเก้าศพไงจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้นะครับครั้งนี้เนี่ยหวาดผวาจริงและเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ไม่กี่ชั่วโมงกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภา
ครับ
อืม
อืม
ท่านจะมาตรวจตรงจุดตัดจุดนี้
ค่ะ
เกือบตายโชว์กรรมาธิการวุฒิสภาแล้วอ่ะ ยังไม่ทราบนะครับว่ารถคันดังกล่าวเอ้ยแต่ไม่คุยเห็นทะเบียนเหมือนกันนะ
ครับ
ยังไม่ทราบว่ารถขบวนคันรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยจะมีความผิดหรือเปล่า
อืม ควรต้องมีนะ
อืม
แต่เนี่ยมันคือจุดลักผ่าน
เออ
ดังนั้นมันก็ต้องเรียกว่าต่างคนต่างไม่มีไม่มีตัวตนน่ะ
โถแต่พอตายขึ้นมา
เห็นไหม คือ
เออ
ปั๊บนี่มีตัวตนเลยนะ
คือทางรถไฟเขาก็บอกเขาไม่มีตัวตนน่ะเขาก็ต้องผ่านไปได้แต่ส่วนกระบะอ้าวคุณไม่มีตัวตนฉันก็ไปของฉันได้เหมือนกัน
ครับ
โถ
นะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่หวาดผวามากนะครับแต่หลังจากกรรมาธิการของวุฒิสภากระทรวงกรรมาธิการคมนาคมมาก็กำลังมีการหารือว่าจุดนี้จะมีการยกระดับนี่ยังไม่ยกกันอีกเหรอ
อืม
จะมีการยกระดับให้เป็นจุดที่ไม่ใช่เป็นการลักผ่านแล้วอะ
ก็คือ
ครับ
ตามรายงาน
เอาถนนออกเหรอ
เอ่อก็คือจะมีไม้กั้น
อ๋อให้จริงจัง
อย่างเป็นทางการจะมี
แล้วมี
เออ
ป้อม
ไม้กั้นกั้นเขาได้ไหม
จะมีป้อมเจ้าหน้าที่คืออย่างน้อยคล้ายๆกับเบรกไอตัวล็อกรถอะ
เออ
เออ
อย่างน้อยคือการขโมยได้เหรอมันก็ไม่ได้อย่างน้อยคือชะลอให้โจรมันขโมยช้าลงไป
ครับ
อันนี้ก็ชะลอให้รถคิดหน่อย
ลักษณะ ลักษณะเดียวกันให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าบนโลกใบนี้ไม่มีไม้กั้นหรืออุปกรณ์ใดจะขวางกั้นคนที่มักง่ายได้อยู่แล้วฮะ
อืม เออ
กฎหมายได้ไหมเพิ่มกฎหมายได้ไหม
โอ้โฮ ดู
เอาให้แรงหน่อยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องยกระดับกฎหมายนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่สร้างไม้กั้นง่ายกว่า
โธ่
โอ้โฮ
แล้วเดี๋ยวพอมีไม้กั้นก็แอบลักลอบไม้กั้นเข้าไปกันอีก
ฮะ
เนี่ยแล้วพอตายขึ้นมาก็โทษรถไฟเขาไม่ได้
เออ
ไม่ได้นะฮะใช่
จริงๆนะคะ
ครับ
ครับ
โอ้อย่าหาทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อืม